สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมครับโจ้เปรมศักดิ์เป็นมณีนะครับแล้วก็รายการ CarOnline Radio นะครับทางช่องทาง YouTube นะครับวันนี้นะครับเราจะมีรถอีกหนึ่งคันที่จะมารีวิวกันครับอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับคันสีขาวคันนี้นะครับตัวเตี้ยหน้าหล่อนะครับ Hilux Revo Z Edition ตัว Wide Body นะครับตัวนี้ก็จะมีการเพิ่มชุดแต่งออกมาเป็นแพ็กเกจออกมานะครับนอกจากชุดแต่งแล้วนะครับยังหมกไปด้วยความแรงครับที่ผมพูดแบบนี้เพราะอะไรครับตัวนี้ครับไม่ธรรมดาครับมีแรงม้าแล้วก็แรงบิดที่เพิ่มขึ้นจากเจ้ากล่องพ่วงนะครับก็จาก Ecu shop จะเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตามผมมาดูกันเลยครับสำหรับการตกแต่งของตัว Hilux Revo Z Edition นะครับตัวนี้เป็นตัว Racer นะครับชุดแต่ง Racer มาเราจะเห็นได้เลยนะครับด้านหน้ากระจังหน้ารมดำนะครับพร้อมด้วยสติ๊กเกอร์ที่ฝากระโปรงนะครับ แล้วก็มาด้านข้างนี่นะครับนี่มีโป่งออกมาตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับแต่ว่าเป็นชุดแต่งนะครับอันนี้ก็รวมมาอยู่ในแพ็กเกจนะครับตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งออกมาเลยมีสเกิร์ตอยู่ตรงนี้ชิ้นหนึ่งที่แปะออกมาให้นะครับนี่ด้านข้างตรงนี้มานะครับก็มีโป่งโป่งหน้าโป่งหลังเลยนะครับสำหรับกระจกมองข้างนะครับก็เป็นโครเมียมพร้อมด้วยไฟเลี้ยวมาให้ built-in มาเลยนะครับตรงนี้ที่จับนะครับก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันแล้วก็ลายสติกเกอร์นะครับ Racer Edition ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรอบคันแล้วก็มีสเกิร์ตมาให้ด้วยนะครับตรงนี้ ถัดมานะครับหน้าหลังนะครับโดยปกติแล้วถ้าเกิดออกมาจากทางโชว์รูมเนี่ยจะเป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วแต่อันนี้เป็นตัวแต่งพิเศษนะครับก็เป็นล้อขนาด สิบแปด นะครับด้านหน้าเป็นล้อแม็กปกติด้านหลังก็จะเป็นออฟลึกนิดหนึ่งหน้าหลังยางเท่ากันนะแต่อันนี้ไม่ได้รวมในแพ็กเกจนะครับในตัวล้อกับยางนะครับถัดมาเรื่อยๆนะครับนี่ครับสติ๊กเกอร์ Z Edition นะครับตรงนี้ นะครับ ถัดมาเรื่อยๆเลยแล้วก็มีมีนี่ชิ้นด้านหลังอีกตรงนี้นะครับตรงกันชนด้านหลังลายสติ๊กเกอร์นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งรอบคันเสียดายอย่างเดียวครับ ไม่มีกล้องมองหลังนะครับมีจอข้างในนะเดี๋ยวเราตามมาดูข้างในแล้วกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ ครับทีนี้เรามาดูกันภายในห้องโดยสารนะครับเริ่มต้นด้วยกุญแจรถครับเป็นแบบรีโมทนะครับแล้วกุญแจเป็นแบบ ดีดพับได้นะครับตัวนี้นะครับ เราก็เสียบมาปุ๊บเราแค่ on เท่านั้นพอนะครับ โดยตรงนี้นะครับ ตัวพวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction นะครับควบคุมเครื่องเสียงนะครับแล้วก็หน้าจอข้อมูลต่างๆ information ต่างๆนะครับก็สามารถที่จะปรับอะไรต่างๆได้นะครับก็เข้ามาตั้งค่ากันได้นะครับตรงนี้นะครับสามารถเลือกสีได้ด้วยนะครับนี่ครับมีหลายเฉดสีทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับว่าอยากจะได้แท็บเป็นสีอะไรนะครับอันนี้ก็เข้ามาเลือกกันก็จะมีข้อมูลในเรื่องของการขับขี่ต่างๆนะครับ ระยะทางที่สามารถวิ่งได้นะครับตัวอัตราการกินน้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆฮะนี่ก็สามารถเข้ามาลองเล่นดูกันได้นะครับฝั่งซ้ายมือของพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็ ตัวสามารถซิงก์กับโทรศัพท์ได้นะครับ ตัวนี้นะครับโทรศัพท์ ก็สามารถจะรองรับได้ทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ อันนี้ผมมีเป็น Android นะครับ อ่าผมขออนุญาตเสียบให้ดูแล้วกันว่ามันจะขึ้นงานยังไงบ้างนะครับ อ่าขึ้น Android Auto นะครับอ่าอันนี้ หน้าจอก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ต้องเซตตอนที่ รถจอดอยู่นิ่งนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นมาให้เรียบร้อยเลย ส่วนถัดมานะครับ ถัดมานอกจากตัวนี้แล้วนะครับ มี cooling box ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะแช่น้ำได้อะไรได้ดูครับ ยังเย็นๆอยู่เลยนะ ก็จะมีช่องเปิดปิดลมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถจะเลื่อนเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตัวนี้นะครับพ่วงด้วยกล่อง อี ซี ยู นะครับ ก็สามารถปรับโหมดนะครับ มีถ้าเกิดโหมดอยู่ตรงนี้เนี่ยจะมีเริ่มตั้งแต่ศูนย์เนี่ยก็คือไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็โหมดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็โหมดที่สองก็คือแรงขึ้น แล้วก็จะมีโหมดของ เอ ไอ ด้วยนะครับ ตรงนี้ เอ ไอ เนี่ยจะเลือก ให้เรียนรู้ในการขับขี่ของคุณเองนะครับ อันนี้ก็จะมาโดยกล่องของ อี ซี ยู เนี่ยครับ ก็จะพ่วงอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีชุดเดินสายไฟเป็นซ็อกเก็ตเสียบไปเรียบร้อยเลยนะครับ ตรงนี้ อ่า ก็อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับ ในเรื่องของตัวแพ็กเกจที่มีมาให้ก็คือชุดแต่งรอบคันนะครับ ที่ไม่รวมยางนะครับ แล้วก็จะมีภายในนะครับ จออย่างที่ผมบอกไปเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับ ตรงนี้มี Cooling Box มาให้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู เรื่องของความปลอดภัยก่อนที่เราจะไปขับนะครับ ตัวนี้นะครับมี Airbag คู่นะครับ พร้อมด้วย Airbag ที่เข่าเท่ากับว่ามี Airbag ทั้งหมด สาม ใบนะครับ Airbag คู่หน้าแล้วก็ที่เข่าของคนขับนะครับอ่ะนะแล้วก็ตรงนี้เป็นเกียร์นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มีโหมดทั้งโหมด Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันดูดีกว่านะครับว่า ก่อนที่เราจะใช้ตัว อี ซี ยู นะครับ ปิดอัตราเร่งเป็นยังไงบ้าง โหมดที่หนึ่ง โหมดที่สอง เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปลองกันครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของขุมกำลังกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Hilux Revo Z Edition ตัวนี้นะครับ ก็ยังใช้เครื่องยนต์ของ Toyota ในตระกูล จี ดี นะครับ ซึ่งตัว Hilux Revo นะครับ มีเครื่องยนต์อยู่ สอง ตัวก็คือ จี ดี สองจุดสี่ และ จี ดี สองจุดแปด ตัวที่เรามาลองกันนี้ตัว Z Edition ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ จี ดี สองจุดสี่ นะครับ ซึ่งแรงม้าปกตินั้นมีอยู่เพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็มีแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรครับ แต่เมื่อเรามีกล่องพ่วงของทาง Ecu Shop เข้ามานะครับ ก็จะทำให้แรงม้าเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบ ตัวเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดเพิ่มจาก สี่ร้อย นิวตันเมตร เป็น สี่ร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับ โดยจะมีการเดินชุดสายไฟนะครับ ต่อออกมาจากเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับ อ่า นะครับ อยู่ข้างหลังต่อเข้าคุมในเรื่องของหัวฉีดอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ลากสายไฟเข้าไปเก็บอยู่ใน กล่องเก็บของนะครับด้านฝั่งผู้โดยสารนะครับที่ผมเปิดให้ดูแล้วด้านในนะครับ ส่วนในเรื่องของอัตราเร่งการขับขี่ feeling เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปตามมันดูแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากทิ้งท้ายไว้ก่อนที่จะไปลองขับนะครับก็คือการที่ใช้กล่องพ่วงของ Ecu Shop เนี่ยนะครับแรงม้าเพิ่มนะครับควันไม่ดำรถไม่พังแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปลองกันครับครับตอนนี้เราอยู่ในตัว Hilux Revo Z Edition นะครับเป็นตัว ตกแต่งพิเศษตัว Wide Body นะครับตัวเป็น Racer Package นะครับก็อันนี้ก็เพิ่มเงินเข้ามาอีกนิดนึงประมาณ สองหมื่น กว่าบาทก็จะได้ตัว Body Part ชุดแต่งต่างๆนะครับไม่รวมล้อกับยางนะครับ พูดง่ายๆว่าจริงๆแล้วตัวนี้ที่ถ่ายไปเนี่ยเป็นล้อกับยางแบบ ตกแต่งนะครับโดยปกติแล้วจะเป็นล้อขอบ สิบหก นะครับอันนี้เป็นขอบ สิบแปด มาให้นะครับอันนี้ก็จะไม่รวมก็เป็นพูดง่ายๆว่าเป็นชุดแต่งตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองกันดู feeling กันสักเล็กน้อยนะครับอันนี้อยู่ในโหมดปกตินะครับหรือว่าถ้าเกิดขับช่วงประหยัดหรือว่า cruising ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น Eco อยู่ที่หน้าจอนะครับแล้วก็เป็นโหมด Eco Mode พูดง่ายๆนะครับ อ๋อมันจะมีเป็นธรรมดานะครับอันนี้ผมปลดปกตินะไม่ได้ขับเป็น แบบประหยัดนะครับมันจะมีโหมด Eco Mode นะแล้วก็มีเป็นตัว Power Mode นะครับตรงนี้ Power Mode ก็จะมีเรียกพละกำลังมาได้ ดีขึ้นนะครับ Eco Mode นี่ก็จะแบบประหยัดน้ำมันประหยัดเชื้อเพลิงก็จะหนืดๆนวงๆหน่อยนะ นี่นะครับ ก็อาจจะไม่จัดจ้านเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมลองเป็น Power Mode ดู นะครับ Power Mode เนี่ยก็ ตอบสนองได้ดีขึ้นนะครับอันนี้ยังไม่ใช้แบบ โหมดที่เป็นตัวของ กล่อง Ecu Shop นะครับอันนี้ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาลองกันในตัว เป็นโหมด normal ก่อนนะครับ ก็คือ ดับไฟต่างๆตอนนี้ก็คือเป็นโหมดปกติแล้วนะครับเดี๋ยวเรา รอจังหวะรถว่างๆนิดนึงนะ คือจริงๆแล้วตัวนี้ถามว่ามันแรงขึ้นจากตัวเดิมไหมก็อย่างที่บอกไปนะครับตอนที่ถ่ายไปตอนแรกเนี่ยก็คือแรงม้าเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสี่สิบแรงม้าแล้วก็แรงบิดเพิ่มขึ้นมาอีกยี่สิบห้านิวตันเมตรจาก หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับมาเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าแล้วก็แรงบิดจากสี่ร้อยมาเป็นสี่ร้อยยี่สิบห้านิวตันเมตรนะครับก็ได้มาในเรื่องของความกระฉับกระเฉง มากขึ้นนะครับแล้วก็ถือว่า ลงทุนน้อยนะครับตัว อี ซี ยู นะครับตัว Ecu Shop เนี่ยที่พ่วงเข้าไปนะเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณ หมื่นต้นๆไม่เกินเอาตีไว้ไม่เกิน หมื่นสี่พัน แล้วกันนะครับตัวกล่อง อี ซี ยู เนี่ยก็อยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับแล้วก็ชุดสายไฟประมาณ สามพัน กว่าบาทนะรวมกันก็ประมาณ หมื่นสองพัน อ่ะ หมื่นสามพัน แล้วกันนะ ประมาณนี้แต่ว่าถ้าคุณติดตัว อี ซี ยู ไปเนี่ยเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะ warranty เครื่องยนต์เนี่ยคุณขาดเลยนะ แต่ว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะไป รับประกันโดยทาง Ecu Shop เอง อันนี้คุณก็ต้องตัดสินใจเอาแล้วกันว่าคุณอยากจะได้ ขับขี่สนุกขึ้นได้แรงขึ้นในราคาที่ไม่แพง แต่ว่า warranty ของเครื่องยนต์มันก็จะหายไป อันนี้ก็ต้องแลกกันนะครับ โดยตัว เครื่องยนต์ก็จะไปอยู่อย่างที่ผมบอกไปอยู่กับ Ecu Shop อันนี้ก็จะเป็นลองคุยกับเซลล์ดูแล้วกันนะ ตอนคุณจะซื้อเนี่ย ว่ารับประกันอะไรยังไง แต่ว่าตัวช่วงล่าง อะไรต่างๆเนี่ยก็ยังรับประกันกับทาง Toyota นะขาดเฉพาะตัวเครื่องยนต์นะครับ ก็แยกส่วนไปที่เกี่ยวเนื่องกันไป นะครับ เดี๋ยวเรามา ลองจังหวะ เดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ ช่วงนี้สึกรถมันจะเยอะๆกันนิดนึงนะครับ ให้ดูแล้วกัน ตัว Ecu Shop เนี่ยผมจะบอกว่ามันมาเวลามันมาเนี่ยเดี๋ยวผมลองอ่ะอันแรกมาเนี่ย ต้นไม่ค่อยเท่าไหร่นะ มันจะมาช่วงกลางถึงช่วงปลายอ่ะ นี่ กว่าจะมานี่ก็ต้อง รอนิดนึง นะครับ รอนิดนึง นะ แต่ว่ามันดูทรงแล้วมันกระฉับกระเฉงขึ้น นะกระฉับกระเฉง กระฉับกระเฉงขึ้น ก็เหมือนกับว่าคุณมี booster เป็น อี ซี ยู booster พูดง่ายๆนะครับ ไปจูนมาเครื่องยนต์เนี่ยมันสามารถรับได้อยู่แล้ว แล้วก็ ตัวนี้นะใส่มาแล้วเนี่ย ควันมันไม่ดำแรงแบบสะอาดนะ ท่อออกมาไม่มีควันดำ แล้วก็ฉีดจ่ายคือเขาคำนวณมาเรียบร้อยแล้วอะ ตัวนี้นะครับ จากทาง Ecu Shop ก็เรียกได้ว่า กึ่งๆ เหมือนกับว่า โรงงานสั่งทำอ่ะพูดง่ายๆ เป็นแต่งมาเหมือนกับโรงงาน อันนี้ก็จะเป็นชุดมา ตัว อี ซี ยู Booster เนี่ยมีทั้งของเครื่องยนต์ สองจุดสี่ แล้วก็ สองจุดแปด เลยนะครับ อันนี้ก็มีมาให้ครบเลยนะ ใครอยากได้ก็ติดต่อผ่านทางโชว์รูมโตโยต้าก็ได้ หรือว่าจะติดต่อผ่านทาง Ecu Shop เลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่อยากได้ รถแรงๆในราคาประหยัดแล้วก็ ควันไม่ดำเครื่องไม่พังอ่ะพูดง่ายๆนะ จูนมาพอดีอ่ะเดี๋ยวลองดูนะ ช่วง สี่สิบ อัตราเร่งเนี่ยมันก็จะมาดีขึ้น นะครับ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ ร้อยหนึ่ง อันนี้ก็จะมา มันไม่แรงถึงกับขนาดหลังติดเบาะนะฮะแต่พอให้รู้สึกว่า มันมีพละกำลังมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวลองดูเป็น โหมดสองดูว่ามันจะดีขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวช่วงชะลอแล้วเราก็ ค่อยลองดูเร่ง ก็เน้นในเรื่องเหมือนช่วงเสี้ยววินาทีเวลาที่เหตุฉุกเฉินเนี่ย คุณอยากจะเร่งอยากจะแซงอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้มันช่วยได้เยอะทีเดียว นะครับไม่ต้องมาเหนื่อยของเดิมเขาก็แรงอยู่แล้วนะ แล้วก็แรงบิดก็เพิ่มมากขึ้นด้วยแต่อยากจะเตือนไว้นะครับว่ายังไง มันก็ยังเป็นพื้นฐานคือรถกระบะนะครับมันมันไม่เหมือนรถเก๋งนะอันนี้ผมขับแล้วไงบางทีผมก็ยังหวิววิวอยู่นะเพราะว่า หลังมันค่อนข้างจะเบาแล้วก็ถ้ายิ่งช่วงฝนตกถนนลื่นแล้วยางคุณสภาพไม่ค่อยดีหรือแม้แต่ว่า ยางดีก็ตามเนี่ย มันฟรีทิ้งเนี่ยแรงบิดอะนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูนะข้างหน้ามีชะลอแต่เดี๋ยวลองดูอัตราเร่งดูว่าจะแตกต่างจากเดิมไหม อ่า อันเนี้ยมาดีขึ้นนะครับ ให้ความรู้สึกเลยว่ามาดีขึ้นนะครับ เนี่ยมีลมตีท้ายมันจะออกออกหน่อยๆนะผมก็ไม่ค่อยอยากจะขับรถเร็วเพราะว่า มันวิ่งผ่านทะเลแล้วลมมันค่อนข้างจะแรง นะครับช่วงล่างนะครับรถนะช่วงล่างของตัว Revo แล้วก็เบรกเขาไม่ได้ปรับปรุงอะไรนะเป็นช่วงล่างเดิมแต่ว่า ระบบ เบรกแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยก็ยังเอาอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเบรกและช่วงล่างนะฮะ คุณขึ้นไปอีกสี่สิบแรงม้าเนี่ย ช่วงล่างกับเบรกเอาอยู่นะไม่ต้องไปเซตอะไรเพิ่มนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะให้ดีขึ้น ให้มันหนึบขึ้นดีขึ้นคุณก็ไปเซตเพิ่มเอาเองแล้วกัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะ กับอัตราเร่งนะครับของตัว Hilux Revo Z Edition พ่วงด้วย Ecu shop นะครับอ่าอันนี้มา
สำหรับเจ้าตัว Hilux Revo นะครับ Z Edition Wide Body นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สอง ตัวถังก็คือตัว สองจุดสี่ ขับเคลื่อน สอง ล้อที่เป็น Smart Cab แล้วก็เป็น สองจุดสี่ Double Cab หรือว่า สี่ ประตูนั่นเองนะครับ มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับ ตัวที่ขับอยู่นี้นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ เอ็ม ไอ ดี หรือว่า สองจุดสี่ Mid เกียร์ออโต้นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นตัว Mid เกียร์ธรรมดานะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัว สองจุดสี่ ตัว เอ็น ที นะครับ ตัว ขับเคลื่อนสองล้อตัว cab นะครับ จะราคาเริ่มต้นที่เกียร์ธรรมดาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ แล้วก็ไปเป็นตัวเกียร์อัตโนมัติเนี่ยอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นสองพัน บาทนะครับ อันนี้ไม่รวมในเรื่องของล้อนะครับ แล้วก็ตัวกล่อง อี ซี ยู ด้วยนะครับ อันนี้ก็ สนใจไปได้ที่โชว์รูมของ Toyota ทั่วประเทศเลยครับ